มาเด้อจ้ะกินข้าวมื้อนี้กินข้าวกับหยัง ตำบักหุ่งพี่น้อง อันนี้แกงหน่อไม้เด้อ ลวกผัก เสนอเสนอว่ากินอีหยังแหน่เพราะว่าสามนาที <laughs> ข้อยกินบ่ทันดอก ตบท้ายด้วยข้าวโพด น้ำน้ำอีหยังที่กินทุกมื้อ อันนี้น้ำขิงเด้อพี่น้อง อันนี้เป็น น้ำถั่วเขียว กินสามน้ำ อันนี้น้ำถั่วเหลืองรอดรอดรอด เออค่อยปั้นเทละเหยือกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ปั้นน้ำถั่วเหลืองเทละเหยือก แล้วก็ อันนี้น้ำถั่วเขียว บอกว่าน้ำถั่วเขียวนี่ ถ้าสมมติว่ามันเหมือนกับข่อยดูเบิ่งซีรีส์เกาหลีนะพี่น้อง อัน ก่อนเขาไปวางยาคนนะเขากินถั่วเขียวไปก่อนระหว่างคนกินสองคน คนที่บ่ได้วางยาเขาจะตายไปก่อนแต่แต่ว่าคนที่วางยาคนอื่นน่ะเขาจะรอดเพราะว่ามันมีตัวที่เคลือบกระเพาะไว้พวกล้างสารพิษว่าซั่นเออ <laughs> เบิ่งซีรีส์เกาหลีนางเลยเฮ็ดกินน้ำถั่วเขียวน้ำถั่วเหลืองแล้วก็น้ำขิง รอดไหมคะรอดไหม รอดรอดว่าซั่นรอดหยังล่ะอิ่มละเนาะมากินตำบักหุ่งที่นี่ แต่เสาตะเซี่ยวเนาะพี่น้องกินที่ยังข่อยบ่แต่เสาตะเซี่ยว อาหารที่เป็น อมตะ ส้มตำ กินกับแกงหน่อไม้ แบบ ธัญพืชพืชผักเนาะมื้อนี้ เอ้ยข่อยลืม ข่อยมีปลาอยู่ เดี๋ยวเอาปลามากินนำสักครู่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  นี่ปลาข่อย มันเป็นปลากระบอกทะเลพี่น้อง อันนี้ ทอดเด้อ รอบนี้บ่ได้อบโดยลมร้อนทอดเอา เพราะว่าเขาเจ้าตากแดดเดียวอะ ถ้าสองแดดมันจะอบโดยลมร้อนโอเคแต่ว่า แดดบ่แดดก็เฮ็ดได้หมดล่ะเพราะว่าอันนี้อยาก